เก่งกี้พาชมรูปแบบการตกแต่งสไตล์ออฟโรดในรุ่นรถนะคะ Ford Ranger 4 ประตู XLS ค่ะ เริ่มจากด้านบนเลยสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตค่ะอะคริลิกบนฝากระโปรงกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ กันชนหน้าเหล็ก Outlander พร้อมแข้งกันกระแทกค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็มีคิ้วล้อมาให้ตัดด้วยหมุดสีเงิน คันนี้ยกหน้า 2 นิ้วหลัง 2 นิ้วค่ะ เปลี่ยนปีกนกนะคะ ลูกหมากและรองก้อนนั่นเอง แม็ก 20 นิ้วค่ะ จับคู่กับยาง AT 2755520 ราวหลังคาค่ะ กันสาดเบ้ารองมือเปิดกาบข้างประตูของ Victor และบันไดเหล็ก TWI ค่ะ รุ่นนี้มีไฟให้ด้วยนะคะ ที่บันได ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สติกเกอร์ และ roll bar เหล็กค่ะ ทรงปืนของ Outlander ไฟท้ายสวยๆ ค่ะ Full LED พร้อมครอบไฟท้าย ครอบฝาท้ายค่ะอะคริลิก Ranger และเปลี่ยนนะคะโลตัวกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เพิ่มบอลลากนั่นเอง พี่ๆท่านใดชอบนะคะ รูปแบบการตกแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้ทักหาเก่งกี้ได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ใน description ให้แล้วค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วย แล้วมาดูกันคลิปหน้าว่าเก่งกี้จะพารถรุ่นไหนและรูปแบบการตกแต่งมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย